สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในวันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ส่งท้ายกันเนาะศุกร์ ก็ฮั่งเส็งอาทิตย์นี้เป็นอะไรที่เดินหน้า ไม่สวยเลยครับ ไม่รู้เป็นไรฮั่งเส็งอาทิตย์นี้เดินไม่ดีเลย เดิน ปกติฮั่งเส็งกันน้อยต้องต้องเจาะวันเว้นวันเออแล้วมันก็เจาะวันนึงรอบสองรอบเออว่าฮั่งเส็งอาทิตย์นี้ยังไม่ได้เจาะเลยครับ เลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูก่อนที่จะตามนะครับ ผมกำลังส่วนของผมไปเรื่อยถามว่าทำไมไม่เข้าแล้วทำไมต้องต้องวางต่อ ก็จะไปรู้เลยมันก็ต้องเผื่อเผื่อเข้าใช่ไหมเราลองคิดดูแล้วมันไม่ออกยังไงก็ผมก็ต้องเตือนก่อนทุกคลิปนะครับ และขอบอกกันนะครับ อย่าไม่ได้ความรู้สึกนะครับ ผมไม่ใช่ของเล่นนะครับ ผมเป็นของอร่อย อร่อยและอร่อยนะครับ โอเคครับ บางคนยิ้มกริ่มนะ <laughs> วันนี้อาร์นิอีมาแปลกนะ เล่นแปดครับ ลองสี่ ศูนย์แปด สามแปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปดครับ แล้วก็สองห้าครับผม ร้อย ร้อยมาสี่ครับ ร้อยมาสี่นะครับ ชอบ แปดสี่ ไอที่ชอบจะมาแล้วไม่มาไม่รู้นะ แต่ชอบไปก่อนนะ แปดสี่ แปดสี่สองห้า จับที่บวกนะครับ จับที่บวก แล้วก็สี่แปด แปดเก้า โอเคครับ จับที่บวกไปก่อนนะ ถ้าเริ่มลงลบขึ้นมา ไอ้คู่ที่จับนี้อาจจะไม่มานะครับ อาจจะไม่มา ไอ้คู่ที่จับไม่มาแน่ถ้าลงลบอะ แต่เอาไอ้ที่เด่นก่อน แปด นะครับ ผมว่าเช้านี้ ชอบ แปด แปดสี่ แปดเก้า ชอบ แปดสี่ แปดเก้า เนาะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่าน อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ เป็นของอร่อย สวัสดีครับ